สนับสนุนโดย ใหม่ Yanhee Vitamin Water น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี 200% ต่อขวด True ID ความบันเทิงที่ตรงใจลิซ่าที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TNN News ข่าวเย็นนะครับ ประจำ 66 อยู่กับผมโมนายและคุณแอมโทนิชาครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงไทม์ไลน์ของ
ที่โดนใจท่านมากที่สุดแลกเปลี่ยนบอกเล่าเข้ามาหน่อยนะครับ
ช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ Facebook Fanpage TNN Live ค่ะ YouTube กับ TikTok ชื่อเดียวกัน TNN Online แอปพลิเคชัน True ID ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ และ Line Official ของเราค่ะ ช่องทางนี้จะมีข่าวส่งตรงถึงมือคุณผู้ชม สแกน QR Code ที่หน้าจอหรือจะพิมพ์ @TNN Online แล้วเพิ่มเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ค่ะ
วันนี้มีอะไรเป็นข่าวใหญ่บ้างไปติดตามพร้อมกันเลยครับ หลายพรรคเคลื่อนไหวเข้มข้นรับสัญญาณเตรียมยุบสภาวิษณุย้ำรัฐบาลปัจจุบันต้องรักษาการต่อ
หอการค้าไทยจีนผนึกกำลังจัดประชุมนักธุรกิจจีนทั่วโลกจัดในไทยคาดเงินสะพัด500 ล้านบาท
ประมวลเหตุภัยธรรมชาติถล่มโลกยอดเสียชีวิตตุรกียังพุ่งไซโคลนถล่มแอฟริกาโคลนถล่มบราซิลยอดตายพุ่ง
วิเคราะห์บทบาทจีนในวิกฤตยูเครนหลังใกล้ครบปีการสู้รบด้านไบเดนย้ำอีกรอบยืนเคียงข้างยูเครนต่อไป
คุณผู้ชมครับวันนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ไปยังจังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อไปตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลพร้อมกับเปิดงานมหกรรมยางพาราและพืชเศรษฐกิจ EEC ในพื้นที่จังหวัดระยองติดตามบรรยากาศการลงพื้นที่พร้อมกันครับกับคุณจารุณีปิริดีรายงานสดจากจังหวัดระยองคุณจารุณีเชิญนะครับ
โดยในช่วงเช้านายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะเดินทางไปตรวจราชการและรับฟังปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งรวมถึงปัญหาพื้นที่ทับซ้อนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะนายกรัฐมนตรีมีการอ้อนคนในพื้นที่นะคะว่าขอให้จดจำ3คำของนายกรัฐมนตรีไว้นะคะว่า ลุงทำแล้วทำอยู่และทำต่อค่ะส่วนในช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีเดินทางมาเป็นประธานเปิดมหกรรมยางพาราและพืชเศรษฐกิจประจำปี 2566 ที่จังหวัดระยองค่ะเพื่อที่จะชูยางพาราในประเทศไทยให้เป็นวาระแห่งชาติค่ะ ในช่วงบ่ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะนะคะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมยางพาราและพืชเศรษฐกิจ EEC 2023 ที่สำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดระยองพร้อมร่วมเป็นสักขีพยานในโอกาสการลงนามการจับคู่ธุรกิจบันทึกความร่วมมือในการทำธุรกิจร่วมกันในประเทศไทยเพื่อที่จะผลักดันพืชยางพาราให้เป็นเป้าหมายคลัสเตอร์ที่ 6 ในแผนปฏิบัติการพัฒนา ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC พ.ศ. 2566 ถึง 2570 พร้อมชูยางพาราเป็นพืชวาระแห่งชาติของประเทศไทยและก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางยางพาราหรือฮับในเวทีการค้าโลกแต่เมื่อช่วงเช้านะคะนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่ศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรีและศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถือฤกษ์เวลา 9:19 น.เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดจากนั้นพบปะประชาชนเพื่อรับฟังปัญหาการกัดเซาะพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่วัดเขาตาหน่วยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีโดยมีพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาสสจังหวัดจันทบุรีพรรคพลังประชารัฐที่มีกระแสข่าวนะคะว่าจะเข้าร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติมารอให้การต้อนรับด้วยโดยชาวบ้านในพื้นที่ได้สะท้อนถึงปัญหาที่ดินถูกกัดเซาะหลายพันไร่และกล่าวว่าประทับใจมากที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่มาถึงอำเภอแหลมสิงห์ทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีพร้อมจะดูแลแก้ปัญหาทั้งการใช้คอนกรีตและไม้ไผ่เสริมไม่ให้เกิดการกัดเซาะพร้อมอ้อนคนในพื้นที่นะคะว่าหากให้สารงานต่อก็ขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งและขอให้จำ3คำของลุงไว้ว่า 1 ลุงทำแล้ว 2 ทำอยู่และ 3 ทำต่อ
มาตลอดอ่ะก็ทำอย่างนั้นมาตลอดไง สิ่งที่อยากจะทำก็คือทำแล้วต้องรู้ว่าอะไรทำไปแล้ว
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
อะไรทำอยู่ก็คือมันยังไม่เสร็จต้องทำให้มันเสร็จ อีกหน่อยทำต่อก็เรื่องใหม่ๆก็ทำให้ที่มันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตอาจจะเป็นโลกเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมโลกมันเปลี่ยนเห็นไหมล่ะตุรกีตายกี่หมื่นเลยนะ ไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ต้องเตรียมความพร้อมเราต้องออกทุกวันนะจ๊ะอย่ามัวแต่ทะเลาะกันเลย
จากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีตรวจพื้นที่โครงการก่อสร้างอาคารจอดรถเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการโรงพยาบาลพระปกเกล้าที่โรงพยาบาลพระปกเกล้านายกรัฐมนตรีได้ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ พร้อมขอบคุณนะคะที่ดูแลประชาชนด้วยความเสียสละเต็มความสามารถ และก็เน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลนั้นมุ่งมั่นทำแล้วทำอีกทำต่อเพื่อประชาชนและทุกพื้นที่ค่ะก่อนที่จะเดินทางมาที่วัดโค้งสนามเป้าตำบลท่าช้างเพื่อพบปะประได้รับฟังปัญหาพื้นที่ทับซ้อนพร้อมระบุไม่อยากเห็นประชาชนเหนื่อยไร้ที่ดินทำกินและพร้อมที่จะดูแลให้ซึ่งได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลแต่ต้องทำตามกรอบและระเบียบของกฎหมายและจะแก้ปัญหาให้เร็วที่สุด สำหรับมหกรรมการจัดกิจกรรมยางพาราและพืชเศรษฐกิจ EEC ประจำปี 2566 นะคะจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ค่ะภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการอุตสาหกรรมยางพาราที่ส่งออกไปยังต่างประเทศรวมถึงผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีจากจังหวัดระยองค่ะ
ขอบคุณครับคุณจารุณี
ขอบคุณค่ะและหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ส่งสัญญาณการยุบสภาโดยบอกว่าจะเป็นช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะหลายพรรคก็เริ่มขยับกันอย่างเข้มข้นเลยอย่างพรรคพลังประชารัฐค่ะหัวหน้าพรรคนะคะก็ได้ออกนโยบายออกมานะคะเตรียมที่จะเพิ่มเรื่องของเบี้ยสวัสดิการผู้สูงอายุ 80 ปีขึ้นไปได้รับสูงสุดถึง 5,000 บาทนะคะนอกเหนือไปจากนั้นมีข้อมูลจากรองนายกรัฐมนตรีค่ะคุณวิษณุเครืองามก็ชี้แจงไทม์ไลน์ถึงเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของการยุบสภาโดยบอกว่าหลังจากยุบสภาไปเรียบร้อยแล้วนะคะรัฐบาลนี้ก็ยังคงต้องรักษาการอยู่ราวๆ 4 เดือนค่ะ คุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีชี้แจงปฏิทินการเลือกตั้งที่ต้องดำเนินการของรัฐบาลชุดนี้ในการรักษาการจนกระทั่งมีรัฐบาลชุดใหม่นะคะโดยข้อเท็จจริงก็คือสภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบันจะครบวาระในวันที่ 23 มีนาคมตามรัฐธรรมนูญหากสภาผู้แทนราษฎรครบกำหนดวาระจะต้องกำหนดให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วันนับตั้งแต่วันที่สภาผู้แทนราษฎรสิ้นอายุค่ะ แต่ในกรณีที่มีการยุบสภาเกิดขึ้นทางรัฐธรรมนูญได้กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องกำหนดวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 45 วันแต่ไม่เกิน 60 วันนะคะ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการยุบสภาหรือครบวาระจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม 2566 และเรื่องวันเลือกตั้งจะอยู่ในกรอบระยะเวลาแต่ละกรณีค่ะซึ่งคาดว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นต้นเดือนพฤษภาคม 2566 หลังจากนั้นจะเป็นการประกาศผลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 500 คนคาดว่าจะอยู่ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ขั้นตอนต่อไปคือการเสด็จพระราชดำเนินในการเปิดสภาผู้แทนราษฎรเป็นการตั้งประธานสภาซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณกลางเดือนกรกฎาคม และขั้นตอนเลือกนายกรัฐมนตรีและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคาดว่าจะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ จากนั้นค่ะจะจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่และถวายสัตย์ปฏิญาณตนคาดว่าใช้เวลาถึงต้นเดือนสิงหาคมดังนั้นรัฐบาลชุดปัจจุบันยังต้องรักษาการอีกประมาณ 4 เดือนจนกระทั่งต้นเดือนสิงหาคม 2566 โดยรัฐบาลรักษาการยังมีอำนาจปรับคณะรัฐมนตรีได้หากมีความจำเป็นนะคะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวพรรคการเมืองหลังนายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณเตรียมยุบสภาพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้เรียกประชุมด่วนคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายพรรคพลังประชารัฐค่ะ โดยมีกรรมการบริหารพรรคและแกนนำพรรคเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงอาทิคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคคุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคคุณสกลทีพัทยกุลกรรมการบริหารพรรคและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสมาชิกพรรค โดยคุณวิรัตเปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการได้เห็นชอบนโยบายสวัสดิการผู้สูงอายุ 3 4 5 และ 6 7 8 โดยผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปจะได้รับ 3,000 บาทอายุ 70 ปีขึ้นไปจะได้รับ 4,000 บาทและอายุ 80 ปีขึ้นไปจะได้รับ 5,000 บาท หลังจากนี้ทางพรรคจะเตรียมการในการทำแบนเนอร์ต่อไปค่ะ และนอกจากนั้นที่ประชุมยังได้หารือกันถึงนโยบายด้านพลังงานเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่มีแนวคิดจะปรับลดราคาน้ำมันปรับโครงสร้างทั้งหมดแต่เรื่องนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะโดยจะมีการประชุมคณะกรรมการกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่ง จะต้องทำให้เสร็จภายใน ทางกรรมการนโยบายก็ได้นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุม ที่ประชุมเห็นควรอนุมัติ ในเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผู้สูงอายุ โดยเราจะเริ่มต้นจาก 3 4 5 6 7 8 3 4 5 ก็คือ 3,000 4,000 5,000 6 7 8 ก็คือ อายุของผู้ที่จะได้รับการดูแลก็คือ 60 ปี 70 ปี และ 80 ปี
ครับและจากนี้ไป
ด้านคุณวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาระบุถึงไทม์ไลน์ยุบสภาและการเลือกตั้งนะคะว่าไม่ได้ผิดไปจากที่รับทราบและคาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้ค่ะโดยวันเลือกตั้งจะเป็นวันอาทิตย์ที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม 3 วันของเดือนพฤษภาคมสำหรับวันอาทิตย์ก็คือวันที่ 7 วันที่ 14 และวันที่ 21 นะคะ แต่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีคุยกันว่าน่าจะเป็นวันที่ 7 พฤษภาคมตามที่นายกรัฐมนตรีได้ระบุไว้ดังนั้นจะประกาศยุบสภาเมื่อไหร่ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าพรรคทำงานตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ทั้งการลงพื้นที่หาเสียงและเตรียมพร้อมผู้สมัครโดยทำอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ย้ำนะคะว่าพรรคเดินหน้าใช้เวลาทั้งหมดเพื่อทุ่มเทให้ได้สสตามเป้าหมายไม่ต่ำกว่า 25 ที่นั่งค่ะ ปิดท้ายที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคได้ระบุว่าเตรียมเชิญอดีต3หัวหน้าพรรคคือคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานและคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อของพรรคนอกเหนือจากผู้ที่สนใจลงสมัครคนอื่นๆและจะเชิญเข้าร่วมรณรงค์หาเสียงให้กับพรรคต่อไปด้วยค่ะ เพราะว่าในอดีตหัวหน้าพรรคทั้ง3ท่านเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพเปี่ยมด้วยประสบการณ์และมีคุณค่าสำหรับพรรคซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้พรรคได้รับเสียงสนับสนุนมากขึ้นต่อไปค่ะ
พาไปดูข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับนับถอยหลังจากวันนี้ไปเหลือเวลาแค่2วันเท่านั้นครับวิกฤตรัสเซียยูเครนจะครบรอบ1ปีเต็มพอดีในวันศุกร์นี้ 24 กุมภาพันธ์ 66 ซึ่งล่าสุดช่วงนี้ครับผู้นำของสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนอยู่ระหว่างการเดินสายไปเยือนยูเครนก่อนจากนั้นก็มาโปแลนด์ต่อแล้วมีการประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนว่าสหรัฐจะให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปตราบนานเท่านานครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้กล่าวสุนทรพจน์ ตอบโต้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียที่เพิ่งแถลงนโยบายประจำปีไปเมื่อวานนี้ครับโดยระบุว่ารัสเซียไม่มีวันมีชัยชนะเหนือยูเครนแน่นอน การกล่าวสุนทรพจน์นี้ของไบเดนมีขึ้นเพื่อตอบโต้ผู้นำรัสเซียที่บอกว่ารัสเซียไม่ได้เป็นผู้เริ่มสงครามแต่มหาอำนาจชาติตะวันตกต่างหากที่แสดงอำนาจอย่างไร้ขอบเขตใช้ยูเครนเป็นสนามรบ โดยไบเดนกล่าวสุนทรพจน์นี้ที่กรุงวอร์ซอครับหลังจากเดินทางมาถึงโปแลนด์เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ขณะเดียวกันไบเดนก็ได้ประกาศว่าจะยังคงสนับสนุนยูเครนต่อไปไม่มีเปลี่ยนแปลงแม้จะเข้าสู่ปีที่ 2 ของวิกฤตนี้แล้วก็ตามเขาบอกด้วยนะครับเมื่อ1 ปีที่แล้วทั่วโลกต่างภาวนาให้ยูเครนปลอดภัยผมกล้าพูดได้เลยว่ายูเครนนั้นแข็งแกร่งมากและยืนอยู่ได้ด้วยความภาคภูมิภายหลังจากไบเดนได้ประชุมร่วมกับประธานาธิบดีอันเชดูดาของโปแลนด์ซึ่งเป็นพันธมิตรของนาโต้ไบเดนก็ได้เน้นย้ำนะครับถึงพันธกรณีตามมาตรา 5 ของนาโต้ที่ระบุว่าหากชาติสมาชิกใดถูกโจมตีก็เหมือนเป็นการโจมตีต่อทุกประเทศสมาชิกนาโต้ครับ ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนแสดงความผิดหวังต่อเรื่องที่ปูตินได้ประกาศระงับความร่วมมือของรัสเซียในสนธิสัญญาควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ New START กับสหรัฐโดยบลิงเคนเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจและไร้ความรับผิดชอบของรัสเซียซึ่งสหรัฐจะจับตามองต่อไปว่ารัสเซียจะทำจริงหรือไม่และจะหาวิธีการตอบโต้อย่างเหมาะสมต่อไปครับ อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ทางปูตินระบุว่าเป็นเพียงแค่การระงับแต่ไม่ได้ถอนตัวแต่จะไม่เริ่มทดลองนิวเคลียร์ก่อนแต่ถ้าสหรัฐเริ่มรัสเซียก็อาจทำตามครับ ทั้งนี้สหรัฐกับรัสเซียได้มีการลงนามในข้อตกลง New START ในปี 2010 ซึ่งจะจำกัดให้แต่ละประเทศมีหัวรบนิวเคลียร์ได้ไม่เกิน 1,550 หัวรบโดยข้อตกลงดังกล่าวจะสิ้นสุดอายุในปี 2026 นี้นะครับ พาไปดูอีกหนึ่งปมร้อนครับเกี่ยวกับประเด็นท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมที่ล่าสุดนี้ทางวาซิลีเนเบนเซียเขาเป็นเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติหรือ UN ได้กล่าวต่อที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคง UN เอาไว้นะครับ ระบุว่าเหตุระเบิดท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นการก่อการร้ายระหว่างประเทศ ด้านดิมิทรี โพลิอันสกี้ รองเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำ UN ก็กล่าวเสริมว่ารัสเซียเสนอให้ UN ตั้งคณะสอบสวนอิสระขึ้นเพื่อสอบเหตุระเบิดดังกล่าวโดยเฉพาะพร้อมกับผลักดันให้ทางคณะมนตรีความมั่นคง UN มีการลงมติเกี่ยวกับข้อเสนอของรัสเซียนี้ภายในสัปดาห์นี้ด้วย ขณะที่สำนักข่าวทัสนิวของรัสเซียก็รายงานนะครับว่าจางจุนผู้แทนถาวรของจีนประจำ UN ได้กล่าวต่อคณะมนตรีความมั่นคงแล้วว่าจีนสนับสนุนข้อเสนอของรัสเซียให้จัดตั้งคณะสอบสวนอิสระเหตุการณ์ระเบิดนอร์ดสตรีมขึ้น อย่างไรก็ตามทีมสอบสวนของเดนมาร์กเยอรมนีและสวีเดน3ประเทศที่ร่วมกันสอบสวนเหตุระเบิดนอร์ดสตรีมระบุว่ายังไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับผลสอบที่ออกมาและได้ร่วมกันทำหนังสือถึงคณะมนตรีความมั่นคงแจ้งว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลรัสเซียได้รับแจ้งความคืบหน้าล่าสุดของการสอบสวนที่ยืนยันความเสียหายกับท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมว่ามีสาเหตุมาจากระเบิดอานุภาพสูงเนื่องจากการก่อวินาศกรรมแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นการก่อการร้ายนะครับ โดยในหนังสือของ3ประเทศดังกล่าวยังระบุถึงผลกระทบที่เกิดจากการรั่วไหลของก๊าซหลังท่อก๊าซถูกวางระเบิดเอาไว้ด้วยว่าก่อให้เกิดการแพร่ของก๊าซเรือนกระจกออกมาเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นสิ่งที่น่าวิตก การลงมติของคณะมนตรีความมั่นคงต่อข้อเสนอของรัสเซียดังกล่าวอาจไปตรงกับการประชุมของสมัชชาใหญ่ UN ที่จะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้ครับหรือ1วันก่อนครบ1ปีเต็มความขัดแย้งรัสเซียยูเครน 24 กุมภาพันธ์โดยคาดว่า 193 ชาติสมาชิก UNGA น่าจะมีการลงมติเกี่ยวกับความขัดแย้งยูเครนในวันดังกล่าวด้วยครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าล่าสุดเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในตุรกีและซีเรียนะคะล่าสุดยอดเสียชีวิตมากกว่า 48,000 คนแล้วค่ะแล้วทางเยอรมนีก็ได้ส่งรัฐมนตรี2คนลงพื้นที่มีทั้งรัฐมนตรีมหาดไทยและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ